อ้าวหายเอาอยู่นี่
ค่ะดีค่ะดีค่ะดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แล้วกันเนาะ โอเค รวมตัวกันหน่อย ดีไหม
น้ำอยู่ไหนอะ
ตรงนี้เหรอ ต้องเสียบเหรอต้องเสียบไหมไม่ต้องเสียบก็ได้นะแต่ว่าต้องมีฐานอ๋อตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าค่ะ ตรงนี้ดีกว่า จะได้เอาอันนี้วางด้านบน นะคะ
Looking for kryptonite on the
โอเค
ฮะ อะไรนะ หลับดิเพลียเหมือนกันปวดน่อง
เด็กเชิญตรงนี้ก่อนครับ เสียบครับ
และจะเวียนว่า เกือบจะ อ่ะน้องโมครับ
นั่งเลย
นักเรียนทำความเคารพครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้องให้ฟังหน่อยร้องให้ฟังหน่อยว่า
โอเค เดี๋ยวไก่ต้องมาเปิดด้วยนะ โอเค วันนี้ Class Dance ของเรา
แม็ก
นะคะ เปิดชั่วโมงมาเนี่ยกูจะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆที่มันลิงก์กับธีมของ week นี้ที่ทุกคนจะต้องโชว์ นะคะ จะได้รู้ว่าประวัติที่มามันเป็นยังไง week นี้เราทำเป็นกรุ๊ปถูกไหมคะแบ่งกันเป็นกรุ๊ปถ้าพูดถึงก็ต้องพูดถึงพวกศิลปินที่เป็น Boyband Girl Group ถูกไหมคะกูจะพูดถึงประวัติ ให้รู้เล็กๆน้อยๆก่อนจะเข้า หนึ่งก็สองร้องเสียงหาย โอเค นี้ค่ะ พูดถึง Boyband ก่อนมีโน้ตมาด้วย Boyband เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงของยุค 60 มาถึง 70 นะคะเป็นการรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นเขารวมตัวกันนะคะทีนี้ สมัยก่อนเนี่ย เขาจะชัดมากเลย เรื่องร้องเรื่องเต้นต้องความสามารถต้องเท่ากันไม่ได้อย่างใดดีกว่าอย่างใดด้อยกว่า ร้องกับเต้นต้องเท่ากันถึงจะเกิดเป็น Boyband ได้ทีนี้ บางวงเนี่ยจะเกิดมาจากในโบสถ์ที่เขาร้องเพลงในโบสถ์แล้วก็รวมตัวกันแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเขาจะดังได้ก็ต่อเมื่อมีเจอผู้จัดการที่ดีเก่งและก็ทีมโปรดิวเซอร์ที่สามารถทำเพลงได้เตะหูคนฟัง นะคะกลุ่ม target ของพวกเขาเนี่ยจะเป็นกลุ่ม วัยรุ่นนะคะก็คือม.ต้นไปถึงม.ปลายนั่นคือในยุคนั้นทีนี้ยุคนั้นเนี่ยมันก็จะมี เข้ามาใกล้ๆก็ได้ค่ะจะได้ดู ศิลปินที่ จะยกตัวอย่างนะคะ มีอะไรบ้างคะครูไก่เห็นไหม แสงมันได้พอไหมไก่ เห็นมองเห็นไหมคะ เปิดแสงให้มัน โอเค อ่ะ มีใครบ้างนะ
ก็จะมี The Monkey นะครับ มี The Four Seasons
แล้วก็มีแจ็คสันไฟว์มีใครรู้จักแจ็คสันไฟว์บ้างคะแจ็คสัน โอ้ ไม่ใช่นะไม่ใช่ค่ะ อันนี้ น่าสนใจมากตรงที่ วงแจ็คสันไฟว์เขาคือ แจ็คสัน Family ก็คือเป็นครอบครัวของไมเคิลแจ็คสันทั้งหมด โดยมีไมเคิลแจ็คสันเป็นคนร้องนำนะคะ เราลองไปดูเพลงที่ดังของเขานิดนึง รู้จักไหมเอ่ยเพลงนี้ อะไรคะ เพลง ABC รู้จักไหม
ตัวเด็ก
ตัวเล็ก ตอนนี้ยังไม่ได้พัฒนาในเรื่องหน้า เป็น original
หน้าเหมือนบรูโน่มา
นี่คือเพลงที่ดังนะคะ ABC ที่พูดถึงนี่คือยุค ที่พี่บอกคือ 60 นะคะ โอเค ทีนี้ พูดถึงมาพูดถึงยุค 90 เป็นยุคที่แบบ เรื่อง Boyband นี่คือเป็นแบบดังมากจนถึงต้น 2000 เนี่ย คือมันจะมีวง Boyband ในทั้งเอเชีย แล้วก็ฝั่งอเมริการวมถึงอังกฤษทางยุโรปนะคะ ฝั่งอังกฤษจะมีวงอะไรบ้างนะคะ
Backstreet Boy
ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่อังกฤษ
One
ครูไก่
อ๋อ
ฝั่งอังกฤษ
ฝั่งอังกฤษใช่ไหมครับฝั่งอังกฤษจะมีพวก Take That
Take That นะคะ
รู้จัก Take That ไหมครับ
โอเค ฝั่งอเมริกาที่ดังมากแล้วถูกพูดถึง แล้วอยู่ในประวัติศาสตร์เลยว่าเป็นศิลปินวง Boyband ที่ทำยอดขายได้สูงสุด 130 ก๊อปปี้
Justin Timberlake
ตอนนั้นมี YouTube ยัง
ยังไม่มี YouTube นะครับ
หรือมีแล้วแต่ยังไม่ดัง
ก็
ยังไม่ค่อยดูนะ
คนจะไม่ค่อยรู้จัก 130 ล้านก๊อปปี้นะครับ
130 ล้านก๊อปปี้นั่นคือ Backstreet Boy นะ ลองดูซิว่าตอนนั้นคืออะไรนะ เพลงอะไรนะที่เขาดังคนรู้จักไหมเพลง นี้
Backstreet Boy ใช่ไหมครับ
รู้จักไหม
รู้จัก
ตายแล้ว ไม่รู้จักจริงเหรอ
เนี่ย Backstreet Boy เพลง
ไม่ทันอ่ะไม่ทัน
Backstreet Boy
โอ้ไม่ทัน
ค่ะตรงกลางเลยครับ กลางเลยครับ
ในช่วง ยุค
เนี่ยรู้จักเพลง
90 ยุค 90 เนี่ยครับจะเป็นช่วงยุคที่ Boyband มีการพัฒนาคือในเรื่องจะมีในเรื่องของแฟชั่นเข้ามาผสมทำให้ตัว character ของ นักร้องเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็แฟนคลับจำได้มากขึ้นนะครับ
มีเต้นด้วย
นี่มีเต้น
มีเต้นด้วย
สมัยนั้นถือว่าใหม่มาก ดูล้ำมาก
ถ้าเต้นไม่ได้ยาก เน้น character ของศิลปิน นะ
โอเค อย่างนี้นะครับ
ในยุคที่ 90 ที่พี่บอกเมื่อกี้เนี้ยที่บอกไปเนี่ยก็คือมันจะเป็นการร้องแบบว่าเหมือนจะเริ่มเอาความเป็นแอฟริกันกับอเมริกันมาผสมกันแล้วก็มีความเป็น R&B มาผสมด้วยเนี่ยอย่าง Boyband ที่ยกตัวอย่างเนี่ยเพลงช้าก็จะมีความเป็น R&B บ้างบางเพลง อะไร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  โอเค ทีนี้ พอฝั่งอังกฤษอเมริกาเนี่ยดังและเอเชียเขาก็ไม่ยอมแพ้ มันก็แผ่กระจายความเป็น Boyband ก็มาถึงเอเชีย รู้ไหมว่า วงแรก ที่มีชื่อเสียงเริ่มจากประเทศอะไร
ไทยวะ
ไต้หวัน ไทยจีนจีนจีนไทยไทย
ไทยวะ
เออ อันนี้ไม่รู้แล้วแต่ข้อมูลที่พี่หาได้คือประเทศญี่ปุ่น อาราชิ วงอาราชิดังมาก1 ชั่วโมง1 ล้านก๊อปปี้
ชั่วโมงเดียวนะครับ ชั่วโมงเดียว1 ล้านก๊อปปี้
คือเจ๋งมากไม่ใช่แค่เพลงดีหน้าตาหล่อด้วยใช่ไหมคะ ไหนลองดูสิ คิดว่าผู้หญิงคงกรี๊ดกราด
อาราชิครับอาราชิจะเป็นวง Boyband วงแรกๆเก่งเก่ง
ไหนอาราชิ โอเค คือจริงๆแล้วในช่วงตอนนั้นเนี่ยถามว่าในเอเชียไม่ได้มีแค่นั้นมีไต้หวันอย่าง F4
มีไต้หวันด้วย F4
F4 นี่คือเป็นยุคทองของ F4 คือเหมือนกันยุคทองของ Backstreet Boy F4 อาราชินะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึงว่ามันมีอีกวงหนึ่งของญี่ปุ่นที่จำนวนคนเยอะวงอะไรคะ
ซูเปอร์จูเนียร์ครับ
ไม่ใช่ค่ะ EXILE ครูไก่นี่ซ้อมมา
ฮะ อ๋อ EXILE EXILE EXILE
ไม่ดีเมื่อกี้อุตส่าห์ซ้อมแล้วรอบหนึ่ง
EXILE EXILE ของญี่ปุ่น แต่ถ้าเป็นซูเปอร์จูเนียร์จะเป็นของเกาหลี
คือถ้าเกิดว่า คือวงของญี่ปุ่นนี่คือ EXILE คือดังมากมี 14 คน แล้วก็ใกล้เคียงกับวงของเกาหลีที่ดังมากจนถึงปัจจุบันก็คนยังพูดถึงอยู่
14 คนนะครับมี 14
ก็คือ Super Junior ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดังที่สุดและ mass ที่สุดคนพูดถึงมากที่สุดถามว่าจริงๆมีทั้งดองบังชิงกิถูกป่ะมีบิ๊กแบงทุกคนจะชอบต่างกัน แต่ว่า Super Junior ถือว่าเป็นวงที่ดังที่สุด เพลงท่าเต้นเป็นยังไงคะ เพลงอะไรคะ
ขนาดนี้ มีท่านี้หรือเปล่า
มีไหม
อ๋อนั่นมันรับปีนั้นสิเหรอ
อยู่ตอนแรก
อะไรนี้ครับ จะเป็นท่า
โอเค อ่ะ สรุปได้ว่าวงที่ถูกอยู่ในประวัติศาสตร์ของอเมริกาก็คือวง Backstreet Boy แล้วของทางเอเชียก็คือมีอาราชิเป็นวงแรก ที่บอกว่าจำได้เลยว่า1 ชั่วโมงล้านก๊อปปี้ แต่ปัจจุบันคือ Super Junior นะคะอันนี้คือบ Boyband พูดถึง Girl Group พี่อาจต้องดูโน้ตเยอะนิดหนึ่งเพราะว่าไม่ได้เกิดยุคนั้นทั้งหมดนะ โอเค Girl Group เนี่ยค่ะก็คือมันเริ่มมาจากการร้องเพลงในโรงละครถูกไหมคะครูเตยนะคะในยุค 30 นั่นแสดงว่าเก่ากว่า Boyband อีกนะ ก็คือเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบว่าคนก็จะดูละครเวทีแบบอะไรเงี้ยค่ะละครร้องอะไรเงี้ย Girl Group เริ่มมาจากนั้นแต่งตัวเหมือนกันเต้นเหมือนกันนะคะ เป็นแบบก๊อปปี้กันมาแบบเมื่อก่อนยุคแรกๆจะเป็นพวก trio นักร้อง3คนนะคะแต่อย่างเช่นวงอะไรนะคะ
ใช่คล้ายๆ feel คล้ายๆอย่างนั้นครับ
Bell Sister
เป็นร้องก่อนแล้วก็มีประยุกต์มาเรื่อย
โอเคก็พอมาช่วงปี 55 ถึง 70 เนี่ยมันก็จะเป็นวงประสานเสียงแบบป๊อปมากขึ้น หมายถึงว่ามันเริ่มเขาเรียกอะไรคนนิยมมากขึ้น ยุคนี้ใครๆก็ต้องออกมาทำวง Girl Group คือ มันจะมีวงที่ดังอย่างเช่นเพลงที่ดังดีกว่า Please Mr. Postman นะคะไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ทุกคนฟัง รู้จักแล้วตอนนี้คนยัง cover เพลงเขาอยู่เลยนะ
ยังมีครับมีคน cover อยู่
คือขนาดยุคนี้แล้วนั่นคือยุคปี 55 ถึง 70 ใช่ไหม ตอนนี้ยังมีคน cover อยู่ นะคะทีนี้ ที่บอกว่า ช่วงเพลงพอกี้นี้ 70 ใช่ไหมแต่ช่วง 60 ถึง 66 เนี่ย เป็นช่วงที่แบบโหมันป๊อปมากขนาดว่ามีวง Girl Group ที่ติดเพลงเนี่ยติดชาร์ตนะคะในประเทศอังกฤษเนี่ยจากอเมริกาถึง 750 วง เยอะเวอร์อ่ะคือแบบตกใจคือนั่นแสดงว่ามันบูมมากจนใครๆก็ต้องอยากออกมาทำ Girl Group เข้าใจไหมคะอ่ะทีนี้ มันมีวงหนึ่ง ที่แบบว่ามันเหมือน Girl Group เนี่ยมันยังดังอยู่แต่เขาออกมาทำให้ตัวเองแบบว่าโดดเด่นกว่าวงอื่นโดยการที่เป็นศิลปินวง Girl Group วงแรกที่ไม่ทำท่าเต้นเหมือน แต่งตัวไม่เหมือนเริ่มเอาขนนกมาใส่แต่งตัวเวอร์เวอร์เรียกร้องสนใจเป็นอวกาศรู้ไหมว่าวงอะไร ไม่รู้หรอกเนาะ <laughs> ลาเบลชื่อวงลาเบลอะดูรูปคืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะแต่งตัวอลังการแล้วก็ไม่ต้องไม่มาเต้นเหมือนแล้วเป็น character ตัวเองแต่ว่าเรียกร้องสนใจมากแล้วดังมากนะคะในช่วงนั้นก็เพลงมันจะเริ่มเพลงที่เป็น boy girl group เนี่ยมันจะเริ่มเป็นดิสโก้ผสมแล้วนะคะ โอเคจริงๆแล้วพอหลังจากนั้นมันก็จะดิสโก้ป๊อปป๊อปร็อกนะคะแล้วก็พังโฟกอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เป็นวงที่ยอดขายดีที่สุดในปี 90 นี่คือวงนี้ปี 90 นะคะ เขามาตั้งแต่ 70 แต่ 90 เนี่ย คือยอดขายดีที่สุดนะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาถือว่าเป็นยุคของ Girl Group ที่เรียกว่า dance pop group นะคะก็คือ มันปัจจุบันนี่หมายถึงว่าในคริสตศักราชของเรานะในช่วงของเราที่เราได้เห็นได้อะนั่นคือจะมีวง En Vogue รู้จักไหมไม่รู้จัก Destiny Child รู้จักใช่ป่ะคะแล้วก็อะไรอีกวงนะ TLC
TLC
เท่มากเลยนะคือหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มเป็นแบบว่าเพลงแบบ R&B กับ Hip Hop มาผสมแล้วมันจะไม่ใช่แบบลันลาฮูฮาแล้วมันจะเริ่มเท่ขึ้นเพลงจะหนักขึ้นแฟชั่นมากขึ้นนะคะทีนี้ รู้จักใช่ไหมรู้จัก TLC Destiny Child เนาะแต่ไม่รู้จัก En Vogue อันนี้ไม่รู้จักเลยเพราะไม่ได้ดู Girl Group ผู้หญิงฝั่ง
รู้จักผมเกิดมา
เอารู้จักไหม
อันวาเลยครับ
โอเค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 
พอเล่นดนตรีจะพอรู้พอเล่นดนตรีจะพอรู้
โอเคทีนี้แต่ มีศิลปิน Girl Group ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและดังที่สุดในช่วง 90 นั่นคือ Spice Girl มาจากฝั่งอังกฤษดังมากดังแบบ ดังโลกแตกเลยนะคะเราไปดูที่ว่าเพลงที่เขาดังเพลงแรกอะเพลงอะไรจำได้ไหม
สไป
ก็คือสร้าง character ต่างเหมือนกันมีอ้วนมีผอมมีนักกีฬามีเซ็กซี่นั่นนี่ ลองดูสิคะ
ไม่รู้เกิดไม่ทันสไปเกิร์ล
ได้ดูไหมเคยได้ดูใครไม่เคยได้ดูบ้าง
ไม่ทันครับไม่ทัน
บอลไม่เคยดูอ่ะตายแล้ว
ผมเกิดไม่ทัน
บอล ไม่รู้หลายอันมากเลยแสดงว่าที่บ้านต้องไม่มีทีวีใช่ไหม
เฮ้ยแล้วผมมีผมไม่ดู
รู้สึกว่ามันไม่สวยก็เลย
คือแบบ character มันแบบดูเด็กลีลา เซ็กซี่อ้วนผอมน่ารัก
น่ารัก
อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ทำให้เหมือนเด็กวัยรุ่นที่เห็นว่าคนนี้เหมือนฉันคนนั้นฉันอยากเป็นคนนั้นคนนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงยุคทองมากชุด90 นี่คือดังมากก็คือ เป็นวงที่มาแรงมีเพลงติดอันดับหนึ่งทั้งอังกฤษและอเมริกายอดขายบัตรหมดเกลี้ยง สื่อโฆษณามากมายสปอนเซอร์เข้ามาหามารุมที่เขาว่าก็คือกลายเป็นวงที่นิยมที่สุดในประวัติศาสตร์ นะคือไม่ธรรมดา ทีนี้ยุค 90 เหมือนกันเนี่ยกลับมาถึงประเทศเอเชียทางฝั่งเอเชีย เอเชียคือยุคเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ย
เขามา Girl Group ครั้งแรก
มันเริ่มกลับมาเป็นยังไงรู้ไหมพอมาถึงฝั่งเอเชียมันเริ่มกลับมาเป็นแบบเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันเต้นเหมือนกันและพร้อมเพรียงกว่าเดิม เกิดขึ้นแรกๆเนี่ยที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน พวกวง Speed ใช่ไหมคะ Speed วันno no no Morning Musume Morning Musume
เขาทำไมเป็นผู้หญิง
อ่าฮะ Morning Musume
อันนั้นวงนั้นเยอะ
อันนี้ คาร่า
มีวงญี่ปุ่นด้วยนะวงอะไรโอเค
ทีนี้ แต่ถ้าถามว่า อันนี้คือจริงๆเริ่มจากญี่ปุ่นก่อนนะ
ซีบีซี
แต่พอถึงตอนนี้เกาหลีแรงมากแซงโค้งมาก Wonder Girl นั่นนี่นั่นใช่ปะจริงๆคาร่านี่คือตอนคาร่านี่คือตอนนี้นะคะ Girl Generation 4 Minute นั่นนี่นั่น แต่คนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดว่าดังที่สุดใน Girl Group Girl Generation
Girl Generation Wonder Girl เป็นยุคนั้นไงพอ
นะคะ
Wonder Girl ไปอเมริกาแล้ว ก็เลยกลายเป็น
Girl Generation แต่งตัวเหมือนกัน แต่งตัวเหมือนกันเต้นพร้อมกันท่าไม่ได้
ชอบวงญี่ปุ่นมากกว่า โอ้โหที่มาประเทศไทยอ่ะโอ้โห
ใครเต้นเพลงนี้ได้บ้าง
มาบุรีรัมย์ โอ้โหไหวมาก
โอ้โห ใช่เลยใช่เลยพูดไปไป
ติ่ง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 ก็มา
โอเค พอหอมปากหอมคอพอก่อนพอก่อนโอเคเล่าให้ฟังทั้งหมดจริงๆครูก็ไม่ได้แบบรู้มาจากไหนหรอกครูก็ไปหาข้อมูลมาเพื่ออยากให้ทุกคนได้รู้ ว่าเนี่ย week เนี้ยธีมมันเป็นแบบเนี้ยมันเริ่มมายังไงมีใครกันบ้างแล้วใครเป็นแรงบันดาลใจของเราศิลปินกลุ่มไหนเราอยากจะเป็น character แบบไหน เข้าใจปะคะเฮ้ย โอเค จริงๆแล้วไม่ได้พูดถึงไทยไทยก็มีทุกคนก็คงรู้จักแต่ครูไม่ได้พูดถึงครูพูดถึง เมื่อก่อนจนมาถึงตอนเนี้ยแล้วก็อะไรที่ดังที่สุดที่สุดก็เล่าให้ฟังแล้ว ทีนี้วันนี้ ชั่วโมงการเรียนของเราจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้เราคุยกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่ภาคปฏิบัติอันนี้วิชาการภาคปฏิบัติวันนี้คือเดี๋ยวครูจะนำ warm เหมือนคล้ายๆคราวที่แล้ว
ดีนะไม่ดิ้นพื้นก่อนโอ้โหเป็นรอด
คราวที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นจะแยกกันชายหญิง นะคะชายจะเรียน Girl Group กับครู
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ ขอโทษ
Boyband ครับผู้หญิงจะไปเรียน Girl Group นะครับ
ขอโทษค่ะ ตื่นเต้น
เหมือนกัน
โอเค ชายจะเรียน Boyband
โอ้โหท่านัวเลย
กับครูไก่และครูปิ๊งสุดหล่อ โอเคหญิงก็จะเรียน Girl Group นะคะ เพลงที่เลือกมาก็เป็นเพลงที่ฮิตแต่จะทำท่าเต้นใหม่ ง่ายๆก็คือมีแค่8 8 1 ชั่วโมงก็เต้นให้ได้ไม่รู้แหละ แต่ตอนหลังจาก1 ชั่วโมงปุ๊บมารวมตัวกันอีกทีหนึ่งแล้วเต้นโชว์ชายหญิงให้ครูดู
8 8เลยครับ
8 8 เอง มียืน pattern ดีดนิ้วนานแล้ว
5 6 7 8เนี่ย1
ไม่ใช่ ถ้าไม่ยากถ้าไม่ยาก โอเค เราจะได้มีเวลาให้เยอะ มาเริ่ม warm กัน เคลียร์พื้นที่